วันนี้ก็เขาก็จะมีแบบว่าหลายๆหน่วยงานเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยก็จะใครมีวิชาความรู้อะไรก็จะทำอย่างนั้นเพื่อถวายแด่พระพันปีนะคะนี่เป็นคุณไฉนฟางแก้วอดีตรองหัวหน้าสวนสัตว์เปิดเขาเขียวสถาปนิกหัวหน้าแผนกโยธาวัย
อืม
78 ปีก็พูดถึงความประทับใจที่ได้มีโอกาสถวายงานรับใช้พระพันปีในพิธีเปิดกรงนกใหญ่สัญลักษณ์แห่งความเมตตาที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะก็บอกตอนนั้นเนี่ยต้องใช้เกวียนบรรทุกอุปกรณ์ต่างๆเพื่อมาสร้างให้เสร็จพอเสร็จปุ๊บเนี่ยท่านก็เสด็จมาเป็นองค์ประธานพิธีเปิดกรงนกใหญ่ด้วยพระองค์เองความรู้สึกที่ได้เจอวันนั้นเนี่ยบอกว่าตื้นตันใจปิติเป็นอย่างมากที่ได้ถวายงานรับใช้พระองค์นับแต่นั้นมากรงนกใหญ่ก็กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความเมตตาเป็นร่องรอยแห่งพระราชดำริที่อยู่คู่กับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวคือท่านเนี่ยเห็นนกเนี่ยอยู่ในกรงแน่น
อืม
ท่านบอกว่าทำไมไม่ขยายกรง
เอาใหญ่ๆหน่อยเออ
ใหญ่ๆเลยใหญ่เป็นเลยพื้นที่มี
สัตว์มันจะได้ไม่เครียด
พื้นที่เรามีทางนี้ก็เลยต้องไปออกแบบทำกรงนกใหญ่พอเสร็จปุ๊บท่านมาเปิดกรงนกนี้ให้เลย
อืม ครับ นี่แหละที่เรียกว่าพระราชดำรินี่แหละ
แล้วสวนสัตว์เปิดเขาเขียวในสมัยนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเป็นที่โก้เก๋ไง
เออ
เขารู้สึกว่าโห เจอแบบหน่วยงานเล็กๆของเรา
ใช่
ทำกรงนกใหญ่ แล้วท่านก็มีส่วนช่วยในการทำกรงนกใหญ่ให้ด้วยอะนะ เสร็จแล้วเนี่ยคือการเดินทางการขนอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันยากเย็นมาก เพราะว่าการเข้าสู่สวนสัตว์เวลานั้นเนี่ยมันกันดารประสบปัญหาในการขนส่งวัสดุ แต่ต้องมีภารกิจสร้างกรงนกยักษ์ ตอนนั้นการก่อสร้างกรงนกยักษ์เนี่ยทุกคนที่สวนสัตว์เขาเขียวบอกว่ามันเป็นภารกิจที่ท้าทาย การบรรทุกอุปกรณ์ต้องใช้เกวียนล่ะ ก่อสร้างจนเสร็จแล้วมันก็ใหญ่โตสะดุดตาน่าภาคภูมิใจ 29 กรกฎาคม 2526 ซึ่งเป็นวันที่ถูกจารึกเจ้าหน้าที่องค์การสวนสัตว์ได้มีโอกาสได้ถวายการ รับใช้แล้วก็ต้อนรับพระพันปีในพิธีเปิดกรงนกใหญ่ด้วยพระองค์เอง กรงนกใหญ่นี่คือสัญลักษณ์ความเมตตาเพราะว่าท่านแบบทนเห็นแบบนกมันแออัดไม่ได้ปัจจุบันสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยเติบโตมากเป็นสถานที่ที่ได้รับความนิยมมากแล้ว
อืม
พระราชดำริของพระองค์เนี่ยผลิบานเนี่ยกรงนกใหญ่ แล้วมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นไงจากที่มันไม่เคยใหญ่อะมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วมันกลายเป็นจุดหนึ่งในจุดที่น่าสนใจนอกจาก
อืม ครับ
หมูเด้งอะนะ
หมูเด้งอ่า
อันนี้ก็มาจากพระราชดำริของพระองค์และพระองค์ก็เสด็จมา นี่กรงนกใหญ่ว่าใหญ่จริง
โอ้โหนี่ใหญ่โตเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยเนี่ยนะฮะ
เฮ้ยใหญ่จริง
เออเหมือนเป็นโดมอะนะเออเป็นโดมแล้วนกมันก็จะได้
คือฉันอยากให้นกมันมีอิสระใช่ไหม
ใช่เมื่อก่อนคงอยู่ในกรงเหล็กแบบ สี่เหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจเลย
เออ
ว่าทำไมเขาโอ้โห
นี่ โอ้สวยแล้วมัน match กับ
โอ้โห ใหญ่เว้ยเฮ้ยนี่ไงเด็กรุ่นใหม่อ่ะไม่เคยรู้ไงว่า
เออ เออ
ท่านทำอะไรมาเยอะมากมายมันเรื่องนี้
คือไม่เฉพาะประชาชนนะท่านเผื่อแผ่ไปถึง
ใช
สัตว์
่
เผื่อแผ่ไปถึงต้นไม้
เนี่ยเด็กรุ่นใหม่อะ
อืม
ที่จะบอกว่าเธอมาพูดต่อหน้าฉันนะมาฉันจะต่อยให้ดูที่บอกว่า ก็ไปคนเดียวทำไมเดือดร้อนกันทั้งประเทศเลย
เออ
เคยเห็นไหมล่ะ ก็มีคนคนเดียวน่ะที่จะทำอะไรมากมายอ่ะมี2คนที่ทำอะไรมากมายมีลูกอีก4แล้วทั้งหมด6คนทำอะไรมากมายพี่สาวอีก1แม่อีก1แม่ทำดอยตุงอ่ะคิดดูละกัน
อืม อืมอืม
จากภูเขาหัวโล้นอ่ะ
ใครผมนี่เคยไปเที่ยวดอยตุงนะแล้วแบบโอ้โหทึ่งมากเลยนะเพราะเราเคยเห็นดอยตุงตอนที่มันยังไม่มีโครงการ
สนะ หัวโล้นภูเขาหัวโล้น
หัวโล้นเลยแล้วขึ้นไป
พลเอกชวลิตนั่นแหละเป็นคนสำรวจ
อ๋อขึ้นไปแล้วแบบเฮ้ยมันเป็นที่ท่องเที่ยวที่แบบงดงามมากนะ เออ
ใช่